มาต้มยำกุ้งกินกันค่ะทุกคนวันนี้พาเข้าครัวอีกเช่นเคยค่ะ ง่ายๆสำหรับยายน้อยใส่ไปเลย หอมแดงข่าตะไคร้ ใส่ลงไปอ้าวใส่พริกสดลงไป อุ้ยหล่นเลย ใส่เกลือลงไป ใส่ช้อนลงไปเพื่อเร่งอุณหภูมิให้ร้อนเร็วขึ้นเนาะ ปิดฝาไว้สักพักหนึ่งเดี๋ยวเดือดแล้วเราค่อยมาใส่กุ้ง อ่าน้ำเดือดแล้วค่ะเดี๋ยวเราชิมรสก่อนเนาะ อ่ะใส่มะเขือเทศลงไป เดี๋ยวเราปรุงรสชิมรสก่อนเนาะแล้วค่อยใส่กุ้งลงไปที่หลังหรือว่าเพื่อนๆทำยังไงมาเล่าแลกเปลี่ยนกันได้นะคะรสดีใส่รสดีลงไปเลยหนึ่งถ้วย น้ำปลา หนึ่งช้อนสองช้อนใส่น้ำเอ้ยพูดผิดน้ำมะนาวใส่ลงไปสองช้อนก่อนน้ำปลาใส่ลงไปแค่ช้อนเดียวเพราะเราใส่ทั้งเกลือใส่ทั้งรสดีไปแล้วเนาะ น้ำมะขาม น้ำมะขามสองช้อนเพราะว่าเราใส่น้ำมะนาวไปแล้วเนาะ อ่ะเดี๋ยวมาชิมดูสิ อ่ะผงนัวแล้วแต่นะคะ แต่ยายน้อยไม่ใส่ค่ะเพราะว่าใส่รสดีแล้ว อ่าบางคนก็จะใส่ทั้งสองอย่างเลย ง่ายๆสำหรับยายน้อยพริกเผาไม่ต้อง นมสดไม่ต้อง <laughs> เดี๋ยวชิมก่อนค่ะ อืม อร่อยแต่ว่ายายน้อยเป็นคนชอบเปรี้ยวเนาะเดี๋ยวยายน้อยใส่น้ำมะนาวลงไปหมดเลยดีกว่า ใส่ลงไปไม่พอล้างถ้วยด้วยอ่ะ ล้างถ้วยด้วยอ่ะเกลืออีกเดี๋ยวล้างเกลือด้วย อืม อร่อยแต่ว่าเขายังไปต่อได้อีกเนาะแต่ยายน้อยจะเอาแค่นี้ค่ะอ้าวถ้วยของรสดี ล้างไปด้วยเสียดายเนาะ เดี๋ยวพอเดือดอีกทีแล้วค่อยใส่กุ้งค่ะ อือหืออร่อยมากเลยแต่ไม่เผ็ดอ่ะ เดี๋ยวใส่พริกลงไปอีกอ่ะพริกทุบลงไปอีก ชิมอีกชิมอีก อืม อร่อยแล้วค่ะทุกคน ถ้าเพื่อนๆคิดว่ายายน้อยอ่าเวอร์ไปหรือเปล่าทำไมใส่แค่นี้อร่อยเพื่อนๆก็สามารถไปทำตามยายน้อยได้เลยนะคะเพราะว่าที่ยายน้อยทำนี่หน้าจอยังไงหลังจอก็อย่างนั้นไม่มีการแต่งเติมเสริมเนาะแต่ไม่แน่นะยายน้อยอาจจะทำน้ำพริกเผาที่เขาใส่ตำส้มยายน้อยได้สูตรมาจากเพื่อนท่านหนึ่งเนาะเพียงมีหอมกับพริกแค่นี้แหละค่ะถ้ายายน้อยจำไม่ผิดเนาะเดี๋ยวยายน้อยจะเข้าไปค้นหาดูว่า พริกเผาที่ใส่กับต้มยำเขาทำยังไงอ้าวเดือดแล้วค่ะเดือดแล้วยายน้อยก็จะใส่กุ้งลงไปเลยนะคะ ใส่กุ้งลงไปเลยหนึ่งตัว สองตัว สามตัวใส่ไม่หมดค่ะ เพราะว่าไม่มีใครทานกับยายน้อยข้างบ้านมีการสูญเสียเนาะเขาไปช่วยงานกันค่ะ ปกติยายน้อยก็จะทำ พอเปง ปกติยายน้อย เดี๋ยวรอให้เดือดอีกทีนึงเนาะ ปกติยายน้อยอ่ะถ่ายตั้งแต่การแกะ แกะ แกะ แกะก้างกุ้ง เขาเรียกเกล็ดกุ้งหรือก้างกุ้ง ยายน้อยถ่ายทำตั้งแต่ตรงนั้นเนาะ แล้วพอดีกุ้งเรามีเยอะเนาะ เราจะปล่อยยาวหรือมันก็ใช่ที่เนาะ ยายน้อยก็เลยหยุดไว้ค่ะ หยุดไว้พอสักพักหนึ่งเป็นยังไงล่ะคะ เคลื่อนที่หน้าจอหายค่ะ นี่เดี๋ยวยายน้อยตักฟองออกก่อนนะคะ ตักฟองอากาศออกก่อนค่ะ จริงๆแล้วฟองอากาศนี่ก็ล้วนแต่เป็นเครื่องปรุงของเราทั้งนั้นเนาะ ตักออกน้ำจะได้ใสๆ อ้าว สุกแล้วค่ะทุกคน สุกแล้ว เราก็จะมาใส่นี่เลยค่ะ ใบผักชี ผักชีใบเลื่อยเนาะ ง่ายๆ มีเท่าไหร่ก็ใส่แค่นั้น ใบมะกรูด ใส่ใบมะกรูดฉีก จับสองด้านพบกันแล้วก็ฉีกเอากระดูกออก เอาเดี๋ยวยายน้อยปิดแก๊สก่อนค่ะ ปิดแก๊ส เนี่ยแหละยายน้อยถึงบอกว่าง่ายๆสำหรับยายน้อย เสร็จแล้วเราก็จะไปทำน้ำพริกเผาสำหรับใส่ต้มยำกุ้งกันเลยค่ะ ยายน้อยว่ายายน้อยจำได้เนาะว่าเพื่อนเขาเคยทำให้ดู สูตรไม่มีอะไรที่อ่าตายตัวเนาะไปเราไปทำพริกเผากันเลยค่ะ มาค่ะ มาทำน้ำพริกเผากันเลยค่ะสำหรับใส่ ต้มยำของเรานะคะ อุ้ยเยอะๆๆน้ำมันร้อนไปค่ะ เพราะว่าพริกแป๊บเดียวมันก็สุกแล้วเนาะ เดี๋ยวยายน้อยใส่พร้อมกันลงไปเลย นี่ใส่หอมกระเทียม ลงไปพร้อมกันเลย ทอดก่อน เพราะว่าพริกเขาสุกง่ายอยู่แล้วเนาะ เดี๋ยวพริกเราค่อยไว้ใส่ทีหลัง น้ำมันของยายน้อยอาจจะน้อยไป เรียกว่าทอดหรือเรียกว่าคั่วเนี่ยค่ะ หอมแล้วค่ะ ใส่พริกลงไปเลย ยายน้อยใส่พริกหยวกแห้งไปด้วยนะ เพื่อที่จะหลอกว่าสีสันแดงสดใสจัดจ้าน แต่จริงๆแล้วไม่เผ็ดหรอก เพราะว่าพริกหยวกเราใส่เพื่อที่จะเอาสีเขาเฉยๆเนาะ จะทอดไปประมาณนี้เนาะ แล้วเราก็ จะไปโขลกอีกทีนึง เอาค่ะ พริกเราก็กรอบแล้วค่ะ เดี๋ยวไปโขลกกันค่ะ มาค่ะ เรามาตำกันเลย มาโขลกกันเลยค่ะ เครื่องพริกเผาของเราค่ะ ที่เราคั่วไว้เนาะ หอมฉุยเลยค่ะ เนี่ยแหละที่ยายน้อยบอกว่ายายน้อยชอบดูเพื่อนๆทำกับข้าวเวลาทำแล้วเราเห็นเนาะเราก็จำไว้ว่าโอ้มันอย่างนี้นี่เองแต่ยายน้อยก็คอมเมนต์ไปนะอ่ารู้สึกว่าจะชื่อช่องจิตชาแนลนะคะยายน้อยก็คอมเมนต์ไปว่าอู้ยายน้อยเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าน้ำพริกเผาที่ใส่กับต้มยำมันก็เหมือนน้ำพริกกะปิผัดน่ะแต่เพียงแต่ว่าเราไม่ได้ใส่เนื้อปลาลงไปเท่านั้นเองค่ะ เนี่ยแหละค่ะยายน้อยก็ได้สูตรมาจากเพื่อนนะคะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่รับชมยายน้อยมาถึงตอนโขลกน้ำพริกเผาที่เราจะไปใส่ต้มยำถ้าไม่สะดวกจะพิมพ์คอมเมนต์ก็กดหนึ่งให้ยายน้อยได้นะคะยายน้อยจะได้รู้ว่าโอ้เพื่อนรับชมให้กำลังใจยายน้อยมาถึงตรงนี้แต่ว่าไม่สะดวกที่จะพิมพ์คอมเมนต์เนาะ อ่าน้ำพริกเผาของเราก็เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะไปผัดอีกทีนึงนะคะไปเราไปผัดกันค่ะ มาเลยค่ะยายน้อยใช้น้ำมันเก่าที่ยายน้อยใช้ทอดพริกนั่นแหละค่ะ อุ้ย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 เดี๋ยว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  <laughs> เดี๋ยวไหม้ค่ะเดี๋ยวไหม้ เพราะว่าใช้น้ำมันเก่าเขาก็มีความร้อนอยู่แล้วเนาะ อ้าวหอมอุ้ยหอมมากเลยค่ะเดี๋ยวเติมน้ำล้างครกก่อน <coughs> อ่าเติมน้ำล้างครกอันนี้ยายน้อยใช้ไฟอ่อนแล้วนะคะเนี่ย อ่าเติมน้ำล้างครก พอดีเลยต้มยำของยายน้อยก็อ่ายังไม่ถึงจัดจ้านจนเกินไปเนาะเดี๋ยวยายน้อยจะใส่น้ำนี่ใส่น้ำมะขามลงไปอีกนิดนึง น้ำตาลปี๊บนี่ใส่ลงไป อ่ะใส่น้ำตาลปี๊บลงไปใน น้ำพริกเผาของเราเนี่ยแหละค่ะอุ้ยหอมจังเลยค่ะทุกคน <coughs> นี่ ครั้งแรกของยายน้อยนะคะกับการผัด พริกเผาเพื่อที่จะใส่ต้มยำ <coughs> พอแล้วค่ะปิดแก๊ส หอมฉุยแล้วปิดแก๊ส นะ เรามาใส่หม้อต้มยำของเราเลย อุ้ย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  เอ้ารีบ นะ ใส่หม้อต้มยำของเราลงไปเลย นี่ว้าว สีแดงฉูดฉาดน่าทานมากเลยค่ะทุกคน อืมว้าว เดี๋ยวยายน้อยขอล้างกระทะหน่อยเนาะ นี่น้ำล้างกระทะนี่จะแซ่บเวอร์อร่อยเหมือนน้ำล้างครกหรือเปล่าเนาะ อ่ามันต้องลอง ว้าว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  สุดยอดมากเลยค่ะ กับครั้งแรกของยายน้อยค่ะทุกคน เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวยายน้อยให้เพื่อนๆดูเนาะ สีสัน โอ้โห พอใส่ พริกเผาลงไปแล้ว นี่ค่ะ ต้องขอบคุณเพื่อนที่ชื่อจิตชาแนลด้วยนะคะ แต่เขาก็ผ่านแล้วเนาะ แต่ที่ยายน้อยบอกว่าเนี่ยแหละความรู้ ช้อนนี่ยายน้อยใส่เพื่อที่จะเร่งอุณหภูมิน้ำให้ร้อนเร็วขึ้นนะคะ ตอนนั้น น่าทานไหม เดี๋ยวเอาช้อนออกกันค่ะ ว้าวยายน้อยอยากโชว์ค่ะ ขอโชว์หน่อยนะคะ กับการทำครั้งแรกของยายน้อยค่ะ ว้าว สีสัน น่าทานมากเลย วันนี้ยายยายน้อยใช้กุ้งสองไซส์เลยนะคะ ไซส์ใหญ่ อันนี้คือ เดี๋ยวให้ดูก่อนนะคะ ใช้สองไซส์เลยอยากรู้ว่าความอร่อยมันจะแตกต่างกันไหมสำหรับไซส์ใหญ่กับไซส์น้อย อันนี้นะคะ ไซส์ใหญ่ค่ะ เดี๋ยวให้ดูไซส์น้อย นี่นี่ นี่น่าทานไหมคะทุกคนมาค่ะ มาทานกับยายน้อยเลย กับครั้งแรกของยายน้อย ต้มยำกุ้ง อ่า สูตรนี้แจกสูตรน้ำพริกเผา เอ้ยไม่ใช่ คลิปนี้แจกสูตรน้ำพริกเผาด้วยนะคะ เดี๋ยวชิมอีกครั้งค่ะ อร่อยมากเลยค่ะอู้อยากให้พี่น้องอยู่ด้วยจังเลย เพราะว่าวันนี้ อ่า ไม่มีช่วงนี้ไม่เขาไม่อยู่บ้านกันเนาะ อืม อร่อย อร่อย มาแล้วมาแล้ว มาแล้วค่ะทุกคน น่าทานไหมคะ มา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 ทานกับยายน้อยค่ะทุกคน กำลังร้อนๆเลยค่ะ กับการทำครั้งแรกของยายน้อยนะคะ กับต้มยำกุ้งค่ะ ใส่พริกเผาด้วย อืม เพราะว่าเขาจะออกหวานนิดๆเนาะ ไม่อยากจะคุยกับครั้งแรกของตัวเองค่ะ